เจ็ด เทคนิค เก็บเงินยังไง หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง ปี ข้อ หนึ่ง ให้คุณเก็บวันละ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทมาจากไหน มาจาก หนึ่งแสน หาร สามร้อยหกสิบห้า จะได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ให้เราตีไว้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เราก็จะมีเงินแสนภายใน หนึ่ง ปีค่ะ ข้อ สอง ถ้าใครเก็บรายวันไม่ได้ ให้เก็บเป็นรายเดือน เดือนละ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท เราก็จะมีเงินเก็บ หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง ปีเช่นกันค่ะ ข้อ สาม ให้เราเพิ่มรายได้ เพิ่มรายได้จาก ถ้าสมมุติว่าเราเก็บรายวัน รายเดือนยังไม่ได้ ให้เราหาให้ได้ค่ะ หาให้ได้ ข้อ หนึ่ง หรือข้อ สอง ก็ได้ เพิ่มรายได้จากขายออนไลน์ หรือสิ่งที่เราถนัด ทำอาหาร ขาย Delivery ทำอาหาร ส่ง ทำขนม หรือ ดี ไอ วาย สิ่งประดิษฐ์ที่เราชอบ งานอดิเรก เพิ่มรายได้ได้นะคะ ข้อ สี่ ให้เราชงกาแฟเองบ้างก็ได้ ดารันเคยทานกาแฟสดนะคะ ตอนที่ทำงานออฟฟิศ เราก็จะชอบทานกาแฟสด กาแฟสดอย่างน้อย ถ้าสมมุติว่าถ้าเราทานแก้วละร้อย แก้วละร้อย ปีหนึ่งเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยคูณสามร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าเรากินทุกวันเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ถ้าเราประหยัดลงไปได้ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ดีไหมคะ เราก็เปลี่ยนมา ตอนนี้ดารันทานนะคะ ตอนนี้ work from home เราก็อยู่บ้าน ก็จะดริปกาแฟเองค่ะ ก็ซื้อเครื่องดริปกาแฟ ไม่ถึงพันนะคะ เครื่องดริปกาแฟ แล้วก็ซื้อเม็ดกาแฟ อาจจะให้เขาบดมาเลย หรือถ้าเรามีเครื่องบดกาแฟ เราก็ซื้อกาแฟสดเป็นเม็ดๆมา เชื่อไหมคะ ไม่ถึงพัน และทานได้ประมาณเกือบสามเดือนเลยทีเดียว ประหยัดลงไปได้เยอะเลยค่ะ เอาเงินตรงนั้นมาเป็นเก็บเงินเป็นแสนได้ค่ะ ข้อ ห้า ทำอาหารเองบ้างก็ได้ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ เราทำอาหารเองดีที่สุดค่ะ ปลอดภัยที่สุด และที่สำคัญประหยัดเงินด้วยค่ะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราออกไปทานอาหารข้างนอกตามร้าน ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย สองร้อย หรือบางครั้งเป็นหลักพัน เซฟไปได้เยอะเลยค่ะ ถ้าเราทานที่บ้าน ทำกับข้าวที่บ้าน อย่างน้อย ขั้นต่ำหรือไม่น่าเกิน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท กินได้ทั้งครอบครัวใน หนึ่งวัน เซฟลงไปได้เยอะเลยค่ะ เอาเงินจากตรงนี้มาเก็บเงินกัน ข้อ หก ให้เราถ้าเราจะซื้ออุปกรณ์ต่างๆ หรือ gadget ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เครื่องแท็บเล็ตต่างๆ หรือคอมต่างๆ ให้เราลองดูสเปคที่เราใช้งานได้จริง ถ้าเราใช้งานได้จริงอย่างที่ดารันตอนนี้เพิ่งซื้อ iPad ใหม่นะคะ ปกติ เราก็จะซื้อแบบสเปคสูงๆ ใช่ไหมคะ ราคาสูงประมาณ สองสาม หมื่น แต่ สองสาม หมื่น เราก็ใช้งานไม่หมด ให้เราใช้สิ่งที่จำเป็นจริงๆ อย่างดารันซื้อเนี่ยก็คือซื้อ iPad iPad ธรรมดาที่ไม่ใช่โปรที่ไม่ใช่ สเปคสูงๆ แต่เราใช้งานได้จริง จากที่เราต้องซื้อเกือบประมาณ สามหมื่น ก็ลดลงมาเหลือประมาณสัก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด เราจะเซฟเงินลงไปเยอะเลยค่ะ ตรงนั้น ข้อเจ็ด ข้อสุดท้าย ผู้หญิงเราอะนะคะ ก็ต้องชอบช้อปปิ้ง แล้วตอนนี้ช้อปปิ้งออนไลน์ง่ายมาก เอฟ ง่ายมาก ทำให้เราเสียเงินไปกับการช้อปปิ้ง ให้เราตั้งสติ และเราลองดูซิว่าเราจำเป็นไหมในการซื้อ ตอนนี้ดารันหยุดซื้อเสื้อผ้าไปค่อนข้างเยอะมากค่ะ จากเมื่อก่อนถ้าไปช้อปปิ้งเราก็จะได้มาละเสื้อบ้างกระเป๋าบ้างรองเท้าบ้าง ตอนนี้ work from home ก็อาจจะมีบ้างที่ช็อปออนไลน์ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เลยค่ะ ก็จะใช้วิธีการคือตอนนี้คือวางแผนการใช้เงินการซื้อเสื้อผ้า โดยการ หนึ่งปี หนึ่งครั้ง งบไม่เกินตามที่เรากำหนดเลยค่ะ บางคน หนึ่งหมื่น บางคน ห้าพัน บางคน หนึ่งหมื่น ไม่เกิน สองหมื่น แล้วเอาเงินตรงนั้นนะคะ ที่เราช้อปปิ้งทุกเดือนทุกเดือน ถ้าสมมติว่าเราช้อปปิ้งทุกเดือนอย่างน้อยเดือน สามพัน สามพัน คูณ สิบสอง เท่าไหร่คะ สามหมื่นหกพัน นะคะ ถ้า ห้าพัน ล่ะ ห้าพัน คูณ สิบสอง หกหมื่น เลยนะคะ เราเอาเงินตรงนั้นน่ะ มาเก็บ เป็นเงินเก็บแสนได้เลยนะคะ เงินแสนได้ เจ็ด วิธีค่ะ สำหรับเก็บเงินแสน ลองดูนะคะ เก็บเงินแสน มีเวลาอีก ห้า เดือนเท่านั้น ลองดู หรือปีหน้าเราลองเก็บเงินดูค่ะ ว่าเราจะเก็บเงินแสนได้เท่าไหร่ วิธีการเก็บเงิน ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ช่องโค้ชดารัน สอนการเงินค่ะ